เพื่อนๆมาชมบรรยากาศชายหาดนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศตอนแรกของเราเลยนะคะ นี่ก็คือตรงแต่เราเริ่มจะเดินกันนะคะ นี่นะคะ เราจะเดินไปจนถึงชายหาดเลยนะคะ แล้วก็ซีจะท้ายวิดีโอไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนได้ชมกันนะชายหาดวันนี้นะคะ ร่มปุยๆเลยนะคะร่มเริ่มจะขึ้นนะคะนี่นะคะ ซีก็คอยท้ายไปเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะลักษณะเดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนู้นนะคะ นี่นะคะ ชมน้ำนะคะเราก็คอยหมุนไปนะคะ หมุนไปหาทะเลนะคะ คนพูดกำลังฮอบนะคะเพราะว่าขึ้นมาบนนายเขาเรียกว่า เนินทรายนะคะที่ลักษณะนะคะ เราจะไปที่ทะเลกันนะคะ ถึงชายหาดแล้วนะคะเพื่อนๆ ดูน้ำทะเลนะคะ ค่ะ ไม่มีคนเลยนะคะไม่มีคนเลยนะคะ ร่มพัดแรงขึ้นแรงขึ้นนะคะร่มปุ๋ยๆเลยนะคะ นี่คือชายหาดของเรานะคะเนี่ย ชายหาดสวยมากค่ะเนี่ย ซีเดินมาจนถึงชายหาดแล้วนะคะชายหาดแล้วนะคะนี่นะคะ ลักษณะนะคะ ชายหาดแต่นี่เป็นชายหาดสวยนะคะ ยาวเห็นไหม ไม่มีคนนะคะแต่เห็นไกลๆหน่อยคือแฟนซีเองนะคะที่เดินอยู่ตรงโน้นนะคะ นี่นะคะชายหาดที่นี่นะคะ นี่คือเปลือกหอยนะคะเปลือกหอยชายหาดนะคะนี่นะคะ สวยนะคะ นี่นะคะดูคลื่นนะคะ ดูคลื่น สวยนะคะสวยค่ะ คลื่นก็จะหมุนเป็นรอกเป็นรอกขึ้นมาเลยนะคะนี่ค่ะ สวยไหมคะ ดูนะคะดูนะคะนี่ชายหาดนะคะ ยาวไปนะคะเนี่ยชายหาดของเรานะคะ นี่ค่ะ ลักษณะนะคะ สวยมากๆนะคะนี่ค่ะ น้ำมาเป็นฟองเลยนะคะดูนะคะลักษณะฟองของน้ำนะคะ นี่ค่ะ เขาจะมาเป็นฟองมาเลยนะคะ ถึงแล้วนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นปากคลองเลยนะคะ เพื่อนๆดูนะคะนี่ซีจะค่อยๆหมุนนะคะดูนะคะน้ำเข้าไปในคลองนะคะ ถ้าเพื่อนๆดูดีๆนะคะเขาจะเข้าไปเลยนะคะ เป็นสายน้ำเข้าไปเลยนะคะเข้าไปในคลองนะคะ นั่นคือคลองเลยนะคะ เราก็จะไปถึงในเขาเลยนะคะ ไปเรื่อยๆเลยนะคะ